สวัสดีครับ เข้าครัวให้ตามเคยครับ เฒ่าโสด บ่แม่นหนุ่มโสดเด้อ มาเฮ็ดกับข้าว หุงข้าว อยู่บ้านผู้เดียว ครับ มื้อนี้ได้นึ่งปลานิลครับผม เต็มหม้อเอเล่ครับ พี่น้องเอ้ย คันยังบ่ทันมีกับข้าวกับน้ำก็มากินนำกันเด้อมื้อนี้ ผู้เดียวบ่ต้องห่วง กินนำกัน มากินข้าวเช้านำกันเด้อ อยู่ผู้เดียวดอก กินแท้ ข้าวก็หุงหลาย บ่ผู้เดียวแล้วครับ อยู่กับน้องแมว <laughs> น้องแมวก็อยากออกโทรทัศน์คือกันตัวนี้ นี่ครับ มีแต่โตอ้วนๆ อยู่นำ ข้าวหุงบักหลายเลยครับผม ดูก่อน เปิดฟังเนี่ยมั้ย ทำความสะอาดหน่อย นี่ก่อน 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 เดี๋ยวได้กิน ครับ โอ้ มื้อนี้แดดแจ่มๆ เซาหนาวแล้วครับ มีแต่สิฮ้อนแล้วล่ะบัดนี้ ครับ อยู่นอกๆ บ้าน อู่ซ่อมรถ โอ้ เขากำลังลากรถมาซ่อม นี่แหละครับ หลังบ้านครับ นี่หลังบ้าน โอ้ย กุ้งกวง เงียบ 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 เงียบอยู่ผู้เดียว หน้าบ้านครับนี่ครับ ผมมีแค่นี้แหละครับผม ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ